เล่น Krixi ยังไงให้โหดขนาดไล่ฆ่าแรงคอนได้ถึง 14 kill skill หนึ่งต่อไปก่อนครับ เอามาออกมาแล้วครับ 2 แล้ว ไปครับ ไปครับ มาครับ มาครับ โดนไปอีกครับ โดนไปอีก โอ้โห triple kill ครับ โอ้โห 14 kill แล้วครับพระเจ้าจอร์จโอ้โห ตอนนี้ผมว่ามี 20 kill ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการเล่นอย่างโกงนะครับ ก็วันนี้นะผมก็จะมาเล่น Krixi นะฮะ และเพื่อเป็นการโชว์ความเทพระดับจักรวาลที่แท้ true ของผมนะครับ ผมก็จะลง rank เลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ rank คอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลง rank เนี่ยเราก็จะเจอกับพวก rank คอนเหมือนกันนะ ก็แบบอยากเจอกับพวกระดับต้นๆของประเทศนะครับ คือแบบจะเข้ามาเล่นทีผมไม่ใช่สายเซตไง ไม่ใช่แบบว่าแบบเฮ้ยจะทำโชว์ kill เยอะแล้วแบบไปตบไก่นอก rank ไปตบไก่ rank ต่ำๆไม่ใช่มันไม่ได้ไม่ได้ ก็ดูดิครับ ก็คือในกรอบก็จะเห็นนะว่าทุกคนอยู่ใน rank คอนหมดเลยนะฮะตอนนี้ เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนๆดูดิครับ Krixi เวอร์ชันนี้ที่เป็น skin ใหม่อ่ะ เป็นแบบหน้าเหมือนช่างเลยป่ะช่างน่ารักอะครับ อย่าให้ผมเจอใครหน้าตาอย่างนี้จริงๆนะบอกเลยครับ ไม่เหลือ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็สำหรับเซต item และเซต rune นะ ก็ผมก็จะใช้ตามที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับ วิธีการเล่น Krixi นะฮะ คือการใช้ skill 1บ่อยๆนะฮะ เราจะอัพ skill 1ก่อนนะ skill 1เนี่ยจะใช้ทั้งการโจมตีศัตรูและการเคลียร์ creep ได้ด้วยนะครับผม เวลาเราเคลียร์ creep เนี่ยเราก็พยายามใช้ skill 1ให้โดน creep ทุกตัวนะฮะ โอเค ตอนนี้เพื่อนจังหวะได้ครับ เพื่อนมาแย่ง buff นะเราก็มาด้วยนะครับ ไอ้มีตัวมากวนว่ะตัวมากวนมาฮายาเตะว่ะฮายาเตะว่ะ warp หนีนะยกไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไรฮะถอยก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อนมันมาเติมครับนี่ฮะมันมาเติมจริงๆครับ ยิงไหมครับ skill 1ตอดไปกันฮะ ยกครับ ยกให้เพื่อนครับ stun ให้เพื่อนนะ โอ้แต่เพื่อนไม่รอดนะครับห้าวเกิน มึงเข้าไปลึกมึงห้าวเกิน คือแบบต้นเกมอ่ะเฮ้ยโอ้ยแม่งไม่ทันไหม คือมาหน้าหมดด้วยอ่ะไม่งั้นนะนี่โดนก่อนหนึ่ง kill แม่งรอดแม่งรอด combo สั้นส่วนใหญ่นะ แล้วก็ใช้การยกนะครับ แล้วก็ตามด้วย skill 1นะ คือ skill 2แล้วตามด้วย skill 1จังหวะที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยเราก็คอยดูนะครับว่าศัตรูจะตายหรือเปล่า ถ้าศัตรูแบบคำนวณ damage แล้วโอเคอ่ะมีโอกาสตายแล้วก็ใช้ skill 3ตามไปเลยนะฮะ ซึ่ง skill 3เนี่ยหรือ skill ulti เนี่ยมันจะทำให้ Krixi เนี่ยวิ่งเร็วนะ คือ skill 1มันจะเป็นการแบบยิงผีเสื้อออกไปอ่ะแล้วก็แบบจะสร้าง damage ให้กับคนที่โดนผีเสื้อนะ ทั้งไปและกลับเลยนะครับ เป็นการโจมตีแบบหมู่นะ ส่วน skill ที่ 2 ก็จะเป็นการยกศัตรูขึ้นนะครับ แต่ว่าเราต้องวางไปที่พื้นนะ เล็งไปที่พื้นนะครับ ก็ต้องเล็งให้โดนนะครับ อย่างนี้ครับยกแล้ว skill 1ตามครับ เอ้าจะตายครับ ไม่มี ulti warp ไปยิงต่อ โอ้โห step เทพระดับจักรวาลนะครับ warp ไปยิงต่อแบบนี้ โอ้โห มาถึงต้นเกมก็ได้ไปก่อนครับ โอ้โห โอเคฮะตอนนี้เราเปิดสวยครับ ไม่มีอะไรทำเราพยายามมาคลาย creep ฮะ ไปยังไงยังไงยังไง ยก ยิง คือแบบจะเข้านะเมื่อกี้แบบจะเข้านะแต่แบบผมดูแล้วแบบ มันมีตัวยืนอยู่หลังไงแล้วไม่รู้ว่าเพื่อนจะตามหรือเปล่านะครับก็เลยออกมาก่อนดีกว่านะเน้น play safe ก่อนนะครับเพราะว่า Krixi เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ตายบ่อยนะ แล้วแบบยิ่งเงินเรานำด้วยเนี่ยจะเป็นตัวที่แรงมากเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราตายบ่อยเนี่ยจบเลยนะครับดับเลยนะฮะ คือถ้าเกิด Krixi ไม่มี damage นี่จบเลยนะครับเพราะว่าตัวมันสังเกตดูนะเป็นตัวที่ค่อนข้างเดินช้าเลยนะครับเมื่อกี้ผมอธิบาย skill ค้างไว้นะก็คือ skill 2เป็น skill ยกใช่ไหมส่วน skill 3ก็จะแบบเป็นการแบบสร้างดาวตกเข้ามาโดนศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับ ก็ศัตรูที่อยู่รอบๆเราจะโดนหมดเลยนะ แต่ว่า ระหว่างใช้เนี่ยพยายามโซนให้ดีแล้วกันเดี๋ยวคอยดูจังหวะผมใช้แล้วกันเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนที่ผมใช้ไปด้วยนะ ตอนเกมพยายามเคลียร์ creep ครับ ต่อไปก่อนครับ ต่อไปก่อนฮะไม่มีอะไรฮะ damage อะไรไม่พอครับช่วงนี้เอาเพื่อนมามังกรครับเดี๋ยวโซนให้เพื่อนครับ ตอนนี้เราลิปโป้ป่านะก็ต้องดูนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่า skill 1 skill 2 skill 3นี่ครับต่อเนื่องไปครับ ไปครับไปครับ โอ้โหแต่เราไม่ได้ kill นะฮะโดนลาดไปครับยก โดนให้เตะโอ้โหมึงแย่งกูทำไมเนี่ยโอ้โห ใส่ตัวแล้วนะเว้ย เฮ้ยนี่จะไม่แย่งผมลาดนะแบบผมได้ประมาณ3 kill 4 kill นะครับเนี่ย โอ้ ให้กูเกิดอยู่วะโอ้ตอนนี้แบบจะไหวปะวะเนี่ยโอ้โหแล้วอัดคลิปด้วยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันพิวครับมันพิวครับ กลัวเลงผ้านะกลัวเลงผ้านะเก็บไว้ก่อนดีกว่า skill 2นี้เราเก็บไว้ใช้เวลาแบบฉุกเฉินก็ได้นะเวลาแบบมีศัตรูเข้ามาใกล้เราอ้าวจะตายตายปั๊บไปเรียบร้อย skill เดียวก็พอเหลือๆฮะ จะตายแล้วไม่ยอมกลับไงห้าวไงห้าวไงคือการที่เราเคลียร์ creep เร็วแล้วโยกเลนไปโยกเลนมาเนี่ยก็มีประโยชน์ด้วยนะเพราะว่า เราเนี่ยจะได้ไปช่วยเพื่อนด้วยแล้วอีกทางนึงเนี่ยเราก็จะได้ไปแชร์เลเวลกับเพื่อนด้วยนะคือถ้าเกิดเราอยู่เลนเดียวหรือว่าเราไม่ค่อยโยกเลนอย่างเงี้ย เราก็จะได้เลเวลอยู่ creep เลนเดียวนะซึ่งมันน้อยกว่าการโยกไปโยกมานะครับอ้าวฮายาเตะฮายาเตะยายบวกแล้วฮายาเตะห้าวฮายาเตะห้าวโต้ฮายาเตะห้าวไงเรียบร้อยครับไปก่อนครับ 3-0 ครับอ้าวฟลอเรนติโน่ฟลอเรนติโน่ยังไงฟลอเรนติโน่ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งหลักก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ถอยนะฮะมาตั้งหลักเฉยๆครับ ยังไงโอ้โห มาไม่ทันมาไม่ทัน ไปเติมเลือดแป๊บเดียวนะฮะแทงเราเก็บไปแล้วเฮ้ยตกลงตัวไหนแทงวะเนี่ยฝั่งเราตัวไหนแทงวะเนี่ยโอเมก้าหรือปลาหมึกวะที่แทงอ่ะเนี่ยครับโยกไปโยกมาได้เลเวลทั้ง2เลนนะฮะ ยก เอาครับ เนี่ยครับเราต่อไปเรื่อยๆนะดูแล้วดูว่าจังหวะแบบเราใช้ skill 3เก็บได้หรือเปล่าถ้าเกิดยังใช้ไม่ได้เราก็เก็บ skill 3นะฮะแต่จังหวะนี้ผมขอเคลียร์ creep ก่อนนะฮะไปเพื่อนบวกว่ะเพื่อนบวกว่ะ เดี๋ยวขอเคลียร์ creep ก่อน คือกูกลัวกูตามไปแล้วแบบมึงเลิกบวกกันไง มาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้วจ้าพระเอกมาที่หลังพระเอกต้องมาที่หลังเสมอไป1 kill จัดไปครับจัดไปครับอีกตัว อีกตัวครับโอ้โห double kill ครับโอ้โหไปแล้วครับ5-0ครับพระเจ้านี่ rank คอนนะฮะนี่ rank คอนนะฮะโอ้โห นี่คือแบบ เล่นกับพวกระดับ top ๆของประเทศนะยกไปครับไปฮะโอ้โหโดนไปก่อนครับ2ทีครับตอนนี้สังเกตดูนะ damage ผมเริ่มมาแล้วนะคือของเริ่มนำแล้วครับคือ 5-0 ตอนนี้ของเริ่มนำแล้วนะฮะจะสังเกตว่า Krixi เริ่มยิงแรงแล้วนะครับคือบางคนเล่น Krixi แล้วแบบเฮ้ยทำไม damage ไม่แรงก็แบบเฮ้ยมาว่ะมา3ว่ะมา3ว่ะไปครับ เฮ้ยโอ้ยเตะมันตามมา โหอุตส่าห์ flicker มาแล้วนะครับ อุตส่าห์ flicker มาแล้วคือเมื่อกี้จะสังเกตดูนะก็คือว่าที่ผมเล่นนะคือสังเกตดูคือ Krixi เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบค่อนข้างเดินช้านะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill 3เนี่ยมันจะเดินเร็วขึ้นนะฮะซึ่ง skill 3เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยเราสามารถจะใช้แบบ ใช้ skill 3แล้วเดินตามศัตรูไปด้วยหรือว่าเดินหนีออกมาก็ได้นะเดินหนีเพื่อรักษาระยะห่าง คืออยู่ในระยะที่แบบว่าศัตรูยังโดน damage ของเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตีเราไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม skill 3เพื่อจะใช้ประมาณนี้นะแต่เมื่อกี้คือไฮยาเตะมัน warp ตามมานะครับคือมันก็แบบ เราถือว่าให้มันเอาคืนมากแล้วนะฮะว่าเราก็ไปทำกับไฮยาเตะเยอะเหมือนกันอ้าวไปไหนไปไหนหลบในป่าเหรอหลบในป่าเหรอ โอ้โห หลบในป่าพี่ก็มองเห็นน้อง เอายังไงยังไงฟาร์มยังไงไปครับเอาอีก1 kill ครับโอ้โห double kill อีกแล้วครับ 7-1 แล้วตอนนี้พระเจ้าจอร์จนี่ rank คอนระดับต้นๆของประเทศนะฮะเนี่ย แต่เนื่องจากของผมมันเทพกว่าไงว่าผมแบบระดับจักรวาลไงก็ระดับประเทศจะมาสู้กับระดับจักรวาลนะครับก็ต้องคิดหน่อยนะฮะเอาวะยกปุ๊บฟาเรโน่ชุดเดียวตายชุดเดียวตายโอ้โหนี่ครับ combo ที่ผมบอกนะฮะ skill 2 skill 1แล้ว skill 3นะฮะโอ้โหชุดเดียวตายเลยครับคือบางคนแบบอาจจะงงนะเฮ้ยทำไมเล่น Krixi แล้วแบบไม่เห็นแรงเหมือนที่ผมเล่นเลยนะก็อย่างที่บอกนะว่าของผมมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวเป็นความสามารถระดับจักรวาลนะครับ ก็จริงๆก็คือเป็นของนำนะฮะของนำแล้วก็สังเกตดูนะตอนนี้ผม kill ไป8แล้วตายแค่1ครับเอาครับดักฆ่าครับแบบนี้ครับ skill 2 skill 1และ skill 3ไปอีกตัวแล้วครับโอ้โห อะไรจะเทพขนาดนั้น จะช่วย แจมแมวไปเลย เอ้าฟลอเรนติโน่ฟลอเรนติโน่ฟลอเรนติโน่ห้าวฟลอเรนติโน่ห้าวห้าวเหรอห้าวเหรอจะห้าวเหรอ จะห้าวเหรอโอ้โหเมื่อกี้แบบดักฆ่าแบบเป็น assassin เลยนะฮะดักฆ่าในป่านะครับ เอาครับตอนนี้เราฆ่าได้3ครับแล้วฝั่งนี้ล่างนี้ว่างครับเอาครับได้ป้อมไปก่อนครับถอยก่อนครับตอนนี้ไม่ประมาทนะฮะ ค่อยๆเดินเกมไปครับเพราะตอนนี้ก็เกมก็เพิ่ง10 นาทีนะฮะ น่าจะยังจบไม่ได้นะเข้าไปก็ยังจบไม่ได้นะครับเวทคีปมาอะไรไปก่อนครับเอายกครับยกแล้วยิงครับแต่ถ้าเกิด damage จะไม่พอยังไม่ต้องใช้ skill 3นะฮะนี่ฮะ combo ง่ายๆของ Krixi นะฮะจะใช้2และ1หรือจะใช้1แล้ว2ก็ได้แล้วแต่จังหวะนะครับสำหรับ combo นี่ครับเวลาเคลียร์ creep พยายามยิง skill 1ไปโดน creep ทั้ง3ตัวนะจะได้บอกว่า เคลียร์ได้เยอะๆหน่อยฟลอเรนโนล้ำหน้าเหรอลูกเอ้ยมันทางนี้ดีกว่านี่ดีกว่าฟาร์มยังไงฟาร์มยังไงฟาร์มยังไง2เอา2ยังไม่1เลยครับเอ้าเมตอเมตอขออีกทีนึงปึ๊ดโอ้โหไปครับ double kill อีกแล้วครับอ๋อ kill เป็นว่าเล่นเลยครับนี่ rank คอนนะครับเนี่ยโอ้โห kill rank คอนเป็นว่าเล่นครับ เอามาสิน้องเอามาสิน้องเอามาเจอพี่มา เอามาพี่เอามาเจอพี่หน่อย เธอ เอาไงอะครับอันนี้เป็นการแบบ พึ่งแค่11 นาทีนะครับถอยมาถอยมาถอยมา ให้โอกาสมาหน่อยให้โอกาสมาหน่อยเอาครับ2โอ้โหแต่มันติดการ์ดนะฮะ มันใช้ท่าบล็อกนะครับไม่ได้ damage นะเมื่อกี้เอาครับออกมาแล้วครับออกมาเคลียร์ creep ครับแต่ผมจะโซนตัวฮายาเตะไว้นะฮะโซนฮายาเตะไว้ไม่เข้ามาโอ้โหแต่ skill ไม่โดนนะครับรอบนี้ไม่ค่อยดีครับ ยังไงดีฮะ ใช้ skill หนึ่งต่อไปก่อนครับเอามาออกมาแล้วครับ2แล้วไปครับไปครับมาครับมาครับโดนไปอีกครับโดนไปอีกโอ้โห triple kill ครับโอ้โห14 kill แล้วครับพระเจ้าจอร์จโอ้โหตอนนี้ผมว่ามี20 kill เอา20ขอ20มาขอฟลอเรโน่โอ้โหอย่าล้าดิว่ากูจะ20 kill เฮ้ยอย่าล้าดิมาฟามาขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งขอหนึ่ง kill ขอหนึ่ง kill ขอหนึ่ง kill โอ้โห มึงลาดกูอีกแล้วว่ะโอ้โหต้นเกมผมโดนลาดไปมัน3ท้ายเกมอีกมัน3โห6อ่ะไม่งั้นผมได้20พอดีอ่ะโอ้ย แต่โอเคครับก็ได้14 kill ก็ถือว่าแบบ ไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับระดับจักรวาลอย่างผมนะครับ ก็เพื่อนก็คงจะงงนะครับว่าเฮ้ยทำไมระดับจักรวาลแบบคอนแล้วมี12ดาวนะตอนนี้ก็คอน12ดาวใช่ไหมก็คือความจริงผมจะเล่น ID ที่อยู่บนดาวอังคารนะครับ ซึ่งก็แบบว่า ID นั้นน่ะก็คือคอนหมื่นดาวครับ แต่ ID นี้ก็คือ ID บนดาวโลกคือผมไม่ค่อยได้เล่นนะก็คือคอน12ดาวนะ เป็น ID รองมาเล่นขำๆกับชาวโลกนะฮะ โอ้โห MVP ด้วยครับไม่แน่นอนอยู่แล้วครับ โหดสุดในเกมนะครับ นี่ครับดูสกอร์ครับฆ่าเยอะที่สุดในเกมแล้วก็ตายน้อยที่สุดในเกมนะคือตาย1เท่าปลาหมึกนะฮะโอ้โหสุดๆครับฆ่าไป14ฮะบน rank คอนนะฮะ แล้วก็นี่ก็คือเซต item ที่ผมใช้นะฮะนี่ครับสร้าง damage ไป 77% นะฮะโอเคครับแล้วสำหรับวิธีที่เล่น Krixi ให้โหดนะฮะก็คือว่า พยายามใช้ skill 1ต่อไปก่อนนะครับ หรือว่าใช้ skill 1ในการแบบเคลียร์ creep นะ ซึ่ง combo ที่เราจะใช้บ่อยนะคือการใช้ skill 2นะ ยกให้โดนแล้วใช้ skill 1ตามนะหลังจากนั้นดูว่า damage พอหรือเปล่า ถ้า damage พอเราใช้ skill 3แล้ววิ่งตามได้เลยครับ แต่ถ้า damage ไม่พอหรือพวกมันอยู่เยอะนะ ออกมาก่อนครับ safe safe ครับค่อยๆนะ ส่วนการใช้ skill 3นะเราสามารถใช้เพื่อไล่ศัตรูหรือใช้เพื่อหนีออกมาก็ได้นะครับ ซึ่งเวลาใช้ skill 3เนี่ยมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ แล้วจะแนะนำการใช้ skill 3เพิ่มสักหน่อยคือว่าเวลาจะใช้ skill 3นะคือว่าถ้าเกิดศัตรูมันใกล้ตายแล้วจริงๆอ่ะเราสามารถเข้าไปใกล้ได้นะถ้าเกิดศัตรูเหลือพลังไม่น้อยมากเนี่ยเราอาจจะใช้ skill 3นะครับแล้วก็เข้าไปในระยะที่แบบว่าปลายปลายระยะอ่ะคือเป็นการโซนด้วยไม่ให้มันตีเราโดนนะแต่ว่ามันโดน skill 3ไปอยู่แล้ววิ่งตามไปเรื่อยอย่างเงี้ยสร้าง damage ไปเรื่อยแล้วก็จะสามารถสร้าง damage หรือว่าฆ่าศัตรูได้นะฮะและทั้งหมดนี้นะก็คือวิธีการเล่น Krixi ของผมนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะชอบเล่น carry นะก็สามารถไปดูคลิปที่ผมทำรีวิวการเล่น Elsu ไว้ได้นะซึ่งผมก็จะใส่ไว้ในลิงก์ที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพราะอย่างที่เห็นนะว่าในช่องผมมันจะมีหลายแนวมากเลยนะครับมันจะเป็นแนว extreme แนวมอเตอร์ไซค์แนว e sport นะซึ่งแนว e sport เนี่ยก็ตอนนี้ก็เล่นหลายเกมนะก็เริ่มมีหลายเกมแล้วซึ่งผมก็จะดูจากยอดไลค์และยอดวิวแหละว่าคนดูคลิปแนวไหนเยอะนะครับถ้ามีคนไลค์และคนดูคลิป ROV เยอะเนี่ยผมจะได้กลับมาทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับ ROV อีกบ่อยๆนะฮะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งมาด้วยก็ได้นะครับเพื่อที่เวลาทางช่องมีคลิปโดนๆแบบเนี้ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับและแล้วเข้ามาถึงช่วงท้ายคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับสำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่ารู้อะไรไม่สู้ รู้งี้ เคยไหมฮะแบบโหรู้งี้นะกูไม่น่าให้แม่งฟาร์มเลยแม่งฟาร์มแล้วแบบไก่อ่ะแบบน่าจะฟาร์มเองเลยอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็แล้วแต่เล่นเกมก็อย่าให้หัวร้อนมากนะครับผมเล่นแบบเพื่อสนุกนะแล้วยังไงกลับมาเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้าแล้วกันครับผม